ช่องป้าบัวบ้านสวนสวนปลูกสวัสดีค่ะป้าบัวมาเก็บกวางตุ้งค่ะเนี่ยค่ะ ที่พ่อบ้านหว่านไว้ค่ะ หว่านไว้ที่บ้านสวนชินโชติค่ะ ป้ามาเก็บผักไปกิน เอาหลานๆไปส่งโรงเรียนแล้วก็กินข้าวแล้วก็มาค่ะ มาสวนมาเก็บผักพ่อบ้านเขาก็เก็บขายค่ะ เก็บขาย ถ้าดอกบานมากๆแกก็เก็บขาย ก็มีแค่นี้แหละค่ะ แปลงเดียวค่ะ ป้าบัวก็ไม่ได้มายุ่งเนาะแถวที่บ้านสวนเพราะว่าดูแลหลานดูแลอยู่บ้าน วันนี้ได้โอกาสป้าก็มาเก็บผักไปลวกกับน้ำพริกค่ะ ไปลวกไปแกง ไปผัดเนี่ยค่ะกรอบมากค่ะ อ่อนๆเลยป้าก็จะเก็บเอาแต่ดอกๆอ่อนๆแบบเนี้ย ค่ะ ถึงไม่มีของตัวเองป้าก็ซื้อเข้ากินค่ะเพราะป้าเป็นคนชอบกินกวางตุ้ง เนี่ยค่ะ อ่อนมาก เนี่ยค่ะ อ่อนๆเลยค่ะ กวางตุ้งเป็นกวางตุ้งฮ่องกงนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ กรอบๆเปาะๆเลย นะคะ เปาะเปาะเปาะเลย เขาก็เก็บไปให้กินเหมือนกันค่ะ แต่เขาไม่ได้เก็บยอดใหญ่ยอดอวบเนาะยอดอวบยอดใหญ่เขาเอาไว้ขาย เขาเก็บไปให้เราแต่ยอดเล็กๆ เราก็มาเก็บเองก็เอาแต่ยอดใหญ่ๆไปเลย นี่ค่ะ แล้วก็แต่เอายอดใหญ่ๆไปเลย ไปลวกไปผัดไปแกงก็หวานค่ะ หวานหวานพ่อบ้านไม่อยู่ไปซื้อน้ำมัน ค่ะ ขโมยผักเขาเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เอาไปพอกิน เนี่ยค่ะ แล้วก็ป้าก็สอยมะขามเทศค่ะ เนี่ยค่ะ มะขามเทศเกษตรเนาะปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงของ ผักหวาน ผักหวานต้นเดียวต้นเดียวต้นเล็กๆ แต่ มะขามเทศนี่ก็ซื้อมาก็ต้นเล็กๆนั่นแหละ แต่ต้นนี้ต้นใหญ่มาก เนี่ยค่ะ หวานมากค่ะ เขาขายโลละ100นะคะเนี่ยค่ะ แต่ ช่วงมันเป็นฝักมันจะมีหนอนหนอนกินฝักอ่อนค่ะหนอนกินฝักอ่อน มันก็บางปีก็จะไม่เหลือเลยโดนหนอนกิน หนอนกิน หมด ปีนี้ เป็นฝักเล็กๆนะดก แต่อันสุกเนี่ยก็ทยอยสุกค่ะ ทยอยสุก เนี่ยค่ะ หนอน เนี่ยค่ะ ป้าก็จะไม่เอาไปเยอะหรอกเอาไปพอกินนั่นแหละ อันนู้นเป็นชุนช่าย อันนู้นเป็นเขียวปีนะคะหนึ่งแปลง เก็บกินเก็บขาย ค่ะ พอเดือนกุมภาไปแล้วก็หว่านผักพวกนี้ไม่ค่อยได้แล้วค่ะ เพราะมันจะร้อนมาก เพลี้ยแมลงจะเยอะค่ะ ค่ะ ป้าขอเก็บผักก่อนนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ